ก็อยู่กับ Anime Tower Defense เหมือนเดิมนะฮะ คือคลิปที่แล้วนะฮะต้องบอกเลยว่าเราก็แนะนำการเล่นระบบอะไรต่างๆไปนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปิดกาชากันนะฮะ ด้วยงบด้วยงบ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า จิ๊กซอว์นะฮะ ซึ่งมันเป็นจำนวนที่โคตรเยอะนะฮะทุกคนครับ บอกเลยว่าวันนี้เปิดทั้งวัน เรื่องวัตถุดิบนะครับผมลืมพูดไปนะครับนี่ครับวัตถุดิบที่มันเปิดเนาะอันนี้สองอันนี้ยังไม่เปิดเนาะอันนี้ก็ได้มาจากพวกการชนะศัตรูเนาะส่วนอันนี้นะครับได้มาจากการลงดันนะครับดันเนี่ยจะเปิดทุกวันจันทร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับสีเหลืองนะส่วนสีแดงนะครับพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะครับจะเปิดสองวันส่วนสีม่วงนะครับวันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์สีเขียวนะครับพุธและอาทิตย์นะครับสองวันนะครับส่วนสีฟ้านะครับศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับทุกคนครับสรุปแล้ววันอาทิตย์เปิดทุกวันอ่าคือวันอาทิตย์เนี่ยจะเปิดทุกสีเลยนะครับโอเคประมาณนี้ผมสุ่มก่อนเลยตู้แรกนะฮะมามีสองตู้นะครับมีแบนเนอร์สองตู้ ซาสึเกะเทพสายลมดากอนไอเรามาอีกแล้วนะฮะสวยสวยสวยแต่ต่อไปนี้ไม่ต้องมาแล้วนะ เฮ้ยทุกคนมันเกลือไปหรือเปล่าวะมา เฮ้ยเกลือเกินเกลือเกินอย่างเกลือมาดิ เฮ้ยมันเกลือเกินไปหรือเปล่าวะทุกคนมาดิมา เฮ้ยเราได้ แอล อาร์ มานะฮะเอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โหทุกคนเกลือจัดมาดิ มานาลาซ้ำทุกคนโอ้โหจบแล้วผมได้ไปแล้วไงอือหือเฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะ มาเกลือเกิน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มาฮะทุกคนต่อครับ ฟึบ เฮ้ย ทุกคนผมว่าผม เป็นเกลือเกินไปหรือเปล่าเนี่ยอย่างเกลือมาดิ โฮคุสวย มา อือหือ เฮ้ยอย่างเกลือเลยอะ เกลือจริงเกลือจริงเกลือจริง เฮ้ยทุกคนมันเกลือมากเลยเว้ย เกลือนะแอบเกลือนะ มา โอเคเราได้โกโจมานะฮะบอกเลยว่าหยุดเวลาทั้งแมปนะฮะโอเคมา ต่อฮะ เฮ้ย อย่างเกลือ มา เฮ้ยทุกคนมันเกลือเกินไปหรือเปล่าวะ มาแล้วโอเคครับทุกคนโบลอสเรามานะฮะบอกเลยว่าตีวงกว้างแล้วก็ตีโคตรเร็วนะฮะ สวยสวยสวยมา อือหือ มาดิมาดิ มาดิ ตัวหนึ่งมาแล้วฮะครบแล้วนะฮะ legend เราเฮ็ดเคตอนนี้ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าตัวนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะฮะแต่ไม่รู้ว่าแต่มันตีติดเผาอะทุกคนมันดีตรงนี้ตู้แรกนะครับตำนานเราได้ครบแล้วเราไปดูตู้สองดีกว่าตู้สองมันมีโอกาสได้นารูโตะไหมโอ้โหตู้สองไม่มีโอกาสได้นารูโตะจบแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปตู้สองก่อนดีกว่าแล้วกันเพราะว่านารูโตะมันน่าจะออกง่ายอยู่นะฮะเราไป สุ่มหาพวก legend ก่อนดีกว่าเนาะมา อือหือเกลือเช่นเดิมนะฮะ มา โอ้โหอย่างเกลือมา อือหือ มา เฮ้ย เกลือเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย ตีติดสโลเรามาแล้วสวยงาม มา อาเชอร์เรามา โจโนซัมนะฮะสวยงาม มา โอ้โห เกลือ อือหือ อาเชอร์เรามาแล้วฮะขยันมาจริงๆ อือหือ เราขาดแค่ dark อยากได้ dark อ่ะ อยากได้ dark อ่ะ โอเคตู้สองผมพอแค่นี้เดี๋ยวมันจะยาวนะฮะคือผมต้องไปเปิดหานารูโตะด้วยนะครับทุกคนนะเพราะว่าผมยังไม่มีนารูโตะแบบร่าง buff เนาะมา โหนารูโตะมาหน่อย นารูโตะ ยู อาร์ โอ้โห อย่าบอกนะว่านารูโตะผมไม่มาทุกคนจบเลยนะ เอ้าเกิน โอ้โหทุกคนบอกเลยว่านารูโตะผมไม่มานะฮะหมดโตแล้วแล้วเนี่ยกาชาเอาละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะสวัสดีผมจะขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีสวัสดีครับ